อ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับ อย่างรัวๆเร็วๆ เหมือนเก็บกดนะครับ เวลาที่ผมรอคอยก็ได้มาถึงแล้ว ดูครับ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ เจ็ดร้อยสิบ ครับ และนั่นก็หมายความว่าได้เวลาแล้วนะครับ ที่ผมจะทำการ YOLO กับตู้ชินเกตเตอร์ครับ ที่ผมเล็งมานานแล้ว เล็งมาตั้งแต่มันเข้ามานะครับ อ่า Change Attack เหมือนเพื่อนๆแล้วนะครับ เรามาดูตู้กันหน่อย มาช้าแต่มานะ ตู้นี้นะครับ เจ็ดร้อย เพชรนะครับ เป็นท่า Limited นะครับ Change Attack นะครับ อ่ะ เหมือนเดิมครับ ก่อนที่เราจะมาเปิดตู้นี้เราจะต้องทำการเช็คดวงล้างดวงกันก่อนนะครับ เริ่มต้นกันด้วยนี่ครับ ผมมีตั๋วเกลืออยู่ หกสิบสาม ใบนะครับ แล้วก็มีตั๋วทองอยู่ ยี่สิบเก้า นะครับ อืม ขาดไปหนึ่งนะ มี เอส เอส อาร์ อยู่ สาม ใบนะครับ ผมขอทำการเช็คดวงด้วยตั๋วเกลือก่อนนะครับ วันนี้เราโดนแน่ๆครับ โดนแน่ๆ ตู้ชินเกตเตอร์นะครับ ความคาดหวังผมแน่นอนว่าผมอยากได้ชินเกตเตอร์นะ อืม อ่ะ ครั้งที่หนึ่งนะครับ เช็คดวงก่อน เฮ้ย หรือวันนี้ดวงจะมา ปื๊ด เงียบนะครับ ครั้งที่หนึ่งเงียบ ตอนนี้เรากำลังทำการ ล้างดวงอยู่นะครับ สมมติว่าตอนนี้ผมเปิด full step ครั้งแรกอยู่นะ ครั้งแรกผมเงียบนะครับ เงียบ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย แต่หลายๆครั้งที่ผมเปิดนะครับ ไม่การไม่มีอะไรเลย พอไปเปิดตู้จริง มันมีนะครับ มันมีนะ นะ ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สอง step ที่สอง full step ที่สองแบบปลอมๆนะครับ แบบปลอมๆ เงียบนะครับ full step ที่สองแบบปลอมๆก็เงียบนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตรงนี้เงียบได้ เงียบไปเลย อ่ะ แต่มันก็เงียบจริงๆนะ มันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะ อ่ะ อันนี้คือ full step ที่สามครับ แบบปลอมๆอีกนะครับ เราล้างดวงไปก่อน ล้างดวงไปก่อนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงล้างดวงก่อนนะ ถ้ามันออก เอส เอส อาร์ สักใบหนึ่ง อ้าว พูดปุ๊บมาปั๊บ หนึ่งนะครับ มาหนึ่งนะ อ่า แสดงว่าดวงผมมาละ เดี๋ยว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  ดูซิว่าได้อะไร อ้าว ยังไม่มา อึ๊บ ไซแฟดนะครับ ไซแฟด อันนี้คือใบที่อยู่ในตู้สามบวกหนึ่งตอนนี้เลยนะ โอ้โห อันนี้ผมมีไซแฟดอยู่บวกหนึ่งแล้วนะ ถ้าบวกสองมานี่รู้สึกจะลด cooldown เพิ่มระยะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ก็ดีนะครับ ใบนี้ดีนะ ดี เราไปใช้ใน ไอ บี ได้นะครับ อ่าที่เหลือไม่มีอะไรแล้วนะ อือหือมาละหวานหวานแล้วนะครับหวานหวานแล้วนะ ถือว่าดวงมาดวงมาพอละสำหรับการล้างดวงเช็คดวงนะครับทีนี้ก็ได้เวลานะครับออเดิร์ฟแล้วออเดิร์ฟจริงแล้ว ถูมือถูมือถูมือเดี๋ยวเอาไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ <coughs> นะครับ Chain Getter นะครับมาตั้งแต่ step แรกเลยก็ดีนะครับทุกอย่างจะได้จบเลยนะครับ อ่ะ step ที่หนึ่งนะครับ ห้าสิบเพชร ไม่การันตีอะไรเลยนะครับ ลุยเลย ตู้สุดท้ายนะครับอ่ะ step สุดท้ายนะครับสามใบอ่ะผมไม่มีเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นโหลดก็คือหนึ่งในสามอ่ะ ในใจผมก็ชินเกตเตอร์อันดับหนึ่งนะครับรองลงมาก็ อ่าทีเอเรียนะครับ <laughs> ไม่ใช่ฮาเลลูยานะ ผมยังไม่มี buff ออร่านะครับเหมือนที่เคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆนะ step แรกเงียบนะครับเงียบไม่มีอะไรนะครับ ถ้าไม่ได้ Change Attack นะครับผมขอทีเอเรียก็ยังดีนะ ฮาเลลูยาผมเฉยๆนะครับแต่ถ้าได้มามันก็ได้ตัวแดงเนาะเออฮาเลลูยาก็ได้ตัวแดงมันก็คุ้มอยู่ ขอให้มาเดี๋ยวไปไปมามันออก เคขึ้นมานี่ช็อกเลย <coughs> อ่ะ step ที่สองนะครับร้อยห้าสิบเพชรนะครับสิบใบไม่การันตีอะไรเลยเหมือนเดิม หมุนหน่อยหมุนหน่อย เมื่อกี้ใส่แฟกมาแล้วอีกนิดนึงนะ อือหือเงียบ เงียบสอง step แล้วนะเงียบสอง step แล้วนะ ใจไม่ดีแล้วนะ ปื๊ดโอ้โห โอ้โห ไม่มีอะไรดีเลย <coughs> ถ้า R ของเบอร์หกก็น่าจะบวกห้าหมดแล้วโอเคต่อไปนะครับของจริงมาละ step ที่สามนะครับสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับการันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งใบรวมหน้าตู้นะครับ <coughs> step นี้แหละมาจบกันที่ step นี้ให้มันจบกันที่ step นี้ ฟืด อึ๊บ มากกว่าหนึ่งใบขอมีมาหนึ่งใบนะครับมาหนึ่งใบตามการันตีนะ ไปสุดท้ายเลย ใบต่อไปแล้วนะครับ โหลด บ้าบอเซอร์บายโอ้โหตาเก่าอีกแล้วเซอร์บาย เออถ้า ถ้านี้เอาไปย่อยนะครับ ถ้าเอาไปย่อยมีโอกาสได้ Unique Ability นะครับลดลดพลังโจมตีศัตรูลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าแม่นต่ำกว่าสิบถ้าผมจะไม่ผิดนะถ้าผมจะไม่ผิดนะน่าจะเป็นใบนี้นะอาช่างหัวมันสรุปก็คือใบนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับเซอร์บายนะครับเซอร์บาย สาม full step ผ่านไปนะครับบอกตรงว่าตอนนี้ ใจไม่ดีแล้วนะครับ <sighs> คลิปนี้มันก็สั้นๆไวๆนะ อ่ะ step สุดท้ายนะครับ step ที่สี่นะครับ Change Open Gate ขอขอตะโกนคำว่า Open Gate หน่อย เออสองร้อยห้าสิบสุดท้ายนะครับ การันตีหนึ่งใน ขอมีมีมากกว่าหนึ่งใบได้ไหมเฮ้ย เหมือนจะมี เหมือนจะมีสองใบหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่า เครื่องมันกระตุกอะ ขอลุ้น ขอลุ้นไปทีละใบนะครับ นี่ใบที่สี่นะ ห้า หก เจ็ด อ๋อ สงสัยใบเดียวครับ แปด มันน่าจะแหลกแล้วเมื่อกี้ เก้า โอเค ชินเกตเตอร์ please และชินเกตเตอร์ผมก็จะกลับมา god นะครับ โหลด เอ้ย โหลดเว้ย โหลดเว้ย เพลง เพลง เพลงมา เพลงไหน ไม่เอาดิ อย่าค้างดิ อีกแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่เอาดิ อย่าค้างดิ นี่ผมเพิ่งรี restart อีมูมาเลยนะ restart แอปมาเลยนะโหโหลดนานอย่างนี้ Change Attack แล้วล่ะ ใช่ไหม อุ้ย นี่ผมใจเต้นจริงๆเนี่ย เอาโหลดอะไรของมันวะเนี่ย อีกทนอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมสั่ง <laughs> ผมสั่งเครื่องใหม่มาแล้วนะครับ <laughs> เอ่อที่ที่จะบอกต้องทนนี่คือตัวผมเองนะ เฮ้ย มาละ เฮ้ย เฮ้ย เพลงนี้ เพลงนี้ อ้าว จอดำ แต่เพลงนี้เป็นเพลงของ Super Robot ครับ Change Open Gate โอ้ YOLO ครับ หนึ่ง full step เท่านั้นสำเร็จแล้ว ชินเกตเตอร์ผม มาแล้วเว้ย เออ ถ้าผมครบนะครับ ผมมีทั้งโทมาฮอคนะ ผมมี beam นะครับ แล้วก็ท่าที่สามของชินเกตเตอร์นะครับ โอ้ย โล่งโคตร เกตเตอร์ beam โคตรเท่อะโคตรเท่อะได้มาแล้ว เฮ้ย เป็นตัวที่ เอ้ย ผมดวงสมพงษ์กับชินเกตเตอร์เนี่ย ไอ้ท่า Getter Beam Limited นะครับ เป็นท่าที่ผมตอนผมมาเล่นเลยนะครับ ผมมาเล่นใหม่ๆเลยอะ แล้วก็เป็นตู้ที่ผมเปิดแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ แล้วก็ได้มาครับ ไม่รู้ด้วยเป็น Limited นะครับ เนี่ย ก็ครั้งเดียวเหมือนกันครับ เอ้ย โล่ง โอ้ยิ้มยิ้มแก้มปริมากเลยตอนนี้ผม อ่า ปุ๊บ ถ่ายรูปก่อน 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 ผมได้ Open Gate แล้วนะครับ อ่ะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังลังเลนะครับ ว่าจะเปิดตู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้นัวนะครับที่ยังอยู่นะ ตู้ชินเกตเตอร์นะครับ หรือจะเป็นตู้สามบวกหนึ่งนะก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับ โชคดีเหมือนผมนะจ๊ะ อ่า โอเคนะครับ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับการติดตามคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาขิงครับ มาขิง จริงๆถ้าเกิด <laughs> ถ้าเกิดดวงไม่ดีนะครับ ก็คงน่าเศร้าๆไปนะ เอ้ย ดวงมานะครับ แต่ก็หมดตัวเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ไม่มีเพชรเหลือในตัวแล้วนะ ก็เดี๋ยวสะสมกันไปเรื่อยๆนะครับ หรือไม่ก็รอโปรนะครับ แปลกนะ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งปกติ ถ้ามีตู้ตู้ limited รัวอย่างนี้มา มันควรจะมีโปรเติมเพชรนะ หลายๆคนนะครับ รอกันอยู่นะ เพื่อนผมคนหนึ่งเหมือนกันที่มาเล่นนะครับ เพิ่งมาเล่น สายเปย์นี่แหละ มันก็รออยู่นะครับ ผมก็บอกให้มันรอก่อนนะ ใจเย็นๆ ถึงมันจะเปย์ไป เปย์ไปพอควรแล้วเหมือนกันนะ <laughs> กับตู้ที่มันผ่านมานะครับ เออ อ่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม อ่ะ ขอบคุณสองรอบเลยทีเดียว ดีใจมากนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปละ สวัสดีครับ